เนื่องด้วยนะครับสืบเนื่องด้วยตัวการกำจัดเชื้อโรคที่ติดไปกับท่อนพันธุ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เราใช้เทคนิคที่เราเรียกว่ายาปฏิชีวนะร้อนเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็ต้องใช้เรื่องของอุณหภูมิ
อืม
นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเราเลยมีการในโครงการเราเลยมีการประดิษฐ์เครื่อง แช่ท่อนพันธุ์แบบเป็นข้อตาในอดีตเนี่ยจริงๆแล้วเกษตรกร เคยมีวิธีนะครับ
อืม
ในเรื่องของการแช่น้ำร้อนนะครับแช่น้ำร้อนแต่เกษตรกรเนี่ยจะใช้แช่เป็นท่อนทั้งต้นท่อนยาว
ครับ อืมฮะ
นะครับทำให้เครื่องมือมีขนาด ตัวเครื่องนี้มีขนาดใหญ่
ครับ
เคลื่อนย้ายลำบากแล้วก็ใช้ปริมาณน้ำ มากการควบคุมอุณหภูมิอะไรต่างๆอาจจะไม่นะครับสม่ำเสมอ
ครับ
ทำให้ ในเรื่องของการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยน้ำร้อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอาจจะประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะ
อืม
เราก็เลยลดขนาดลงมาเพราะว่าในเรื่องของในแง่ของโรคเนี่ยนะครับเราต้องการ ประสิทธิภาพในเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณ เรามองไปในอนาคตว่าต่อไปตัวเครื่องเนี่ยนะครับ
อืม
เกษตรกรสามารถ ประดิษฐ์ได้เองนะครับ
อืม
หาวัสดุอุปกรณ์ที่เกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายนะครับอย่างเช่นเราถังแช่เนี่ยเราก็ใช้ตัวถัง200
ครับ
ลิตรนะครับถังน้ำมันที่มีขายกันอยู่ทั่วไป
อืม ครับ
เราก็ติดอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าตัวทำความร้อนนะครับขดลวดทำความร้อน
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีชุดของ controller ที่เป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับให้ได้ตามอุณหภูมิที่เราต้องการ
อืม
รวมกระทั่งมีตัว timer ในการจับเวลานะครับ
อืม
ในงานทดลองที่ทำนะครับเราทำกับอ้อยพันธุ์ขอนแก่น3นะครับถ้าไซส์อ้อยประมาณนี้นะครับก็
ครับ อืม
ที่เราทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ1,000 ข้อตาต่อครั้ง น้ำที่เราใส่อยู่ที่ประมาณ100 ลิตรถึง150 ลิตรนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของอ้อยที่เราจะแช่
ครับ อืม
นะครับ ในการทำอุณหภูมิเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณนะครับสัก1ชั่วโมงในการที่จะ ทำให้น้ำเนี่ยมีอุณหภูมิตามที่เราต้องการให้ได้54 องศาหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะผสมยาให้ได้ตามความเข้มข้นที่ต้องการซึ่งในที่นี้เราใช้ความเข้มข้น
ครับ อืม
500 ppm
ครับ
นะครับแล้วก็ แช่ นะครับ ในการแช่เนี่ยเราก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
อืม
ตัวยาที่เราใช้นะตอนนี้เราใช้ ยาในกลุ่มที่เรียกว่าเตตราไซคลินนะครับ
ครับ
ก็มาติดต่อได้ที่ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม
ครับก็ติดต่อมาทางอาจารย์
ที่บางเขนครับผมได้ครับผม
ได้